สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox มือถือกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map บริหารร้านอาหารนะครับผม map ที่ผมเคยเห็นพี่บูมเล่นไปแล้วผมสนใจระบบนะครับ ระบบมันดูน่าเล่นดีนะ ผมก็เลยอยากจะ เออ what อยากจะบริหารร้านเรานะผมให้กลายเป็นภัตตาคารหรูระดับแบบอยู่บนหอไอเฟลนะผม ผมก็เลยอยากจะมาเก็บบรรยากาศช่วงแรกเอาไว้ก่อนนะผม สวัสดีครับผมคุณลูกค้า แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศไทยเนี่ยผมกับร้าน Eat to Die นะครับผม แดกแล้วตาย by เจสซี่นะครับ สวัสดีครับผมลูกค้าเชิญแล้วสองโต๊ะ Come on แหมนั่งนี่เลยครับ ตอนนี้เรามีกันอยู่แค่สองโต๊ะนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สวัสดีครับ มานี่แล้วผม เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึงทำไมเสียงเบาแล้วล่ะ ขวด เอาไป น้ำเปล่าสองขวดตัวนี้เอาอะไรครับ อือหือ น้ำเหมือนกันเลย เอามาน้ำ อืม เอามาน้ำ อืม เอาเป็นว่าย้ายตู้น้ำเลยแล้วกัน เอิ่ม เอิ่ม กดย้ายยังไง ทำไมผมกดย้ายอะไรไม่ได้ สักอย่าง โอเคครับผมในที่สุดเราก็ย้ายได้สักที กว่าจะย้ายได้หมดวันไปแล้วมันต้องไล่ลูกค้าออกก่อนปะโถอีเสียเวลาจริง เปิดร้านใหม่เลย อืม เปิดแล้วจ้า มาใหม่ Come on man เนี่ย อ่า โอเค นี่สั่งซุปต้มยำจัดไป อืม ได้ทำอาหารสักทีในที่สุด เออกว่าจะสั่งอะไรกันได้ อืม โอเคครับผม คุณผู้หญิงไม่เอาอะไรเหรอครับ น้องส้มไม่เอาอะไรน้องส้ม น้องส้มนี่ลูกค้าประจำเอาไม่แล้วไม่ ต้มยำเปล่าๆนะไม่เอาข้าวไปกินนะนะ ไม่ ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง น้องส้มไม่สั่งนะ ไม่ ไม่ ไม่สั่งเผื่อผู้หญิงด้วย อันนี้ต้มยำสองถ้วยเลย โอเค สับ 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 ปรุงอาหาร ต้ม เอาทำทุกอย่าง เฮ้ย สั่งไม่หยุดเลย ผมลืมบอกไปเรามีของอาหารอเมริกันนิดหน่อยนะผม มีเป็นพวกเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์อะไรนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้โอเคยังกินอยู่ เอาสับเพิ่ม สับ สับเนื้อหมูทำเบอร์เกอร์ เอาเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟเข้าไป แล้วทำไมมันถึงขึ้นมาเป็นตาราง ตารางแบบนี้ ผมไปกดโดนอะไรหรือเปล่าวะ สับ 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 อืม เอ่อ อันนี้ครับผม อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมไปกดโดนอะไร ทำไมมันเป็นตารางงั้น กดทางออก อ่ะ มันเป็นตารางบล็อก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 อย่างนี้วะ สวัสดีครับผมอ่าโอเคสักครู่ครับผม ปรุงปรุงปรุงสับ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  กูทำงานคนเดียวนี่มันเหนื่อยจริงเราอาจจะต้องจ้างบริกรเพิ่มสักคนนะครับ เพื่อให้เขาช่วยเราเสิร์ฟเราจะได้เป็นพ่อครัวอย่างเต็มรูปแบบ เต็มเวลาพ่อครัว full time ว่ะลูกค้า วี ไอ พี เราจะต้อง จ้างบริกรเพิ่มแล้วจังหวะนี้เพื่อมา คอย ดูแลลูกค้า วี ไอ พี ของเรา โอเคสั่งอาหารนะผมเอาละ น้ำเปล่า อ๋อนี่เอามาเสิร์ฟแล้วดีมาก เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว วี ไอ พี รอนานเดี๋ยว วี ไอ พี รอนาน ปุ๊บปุ๊บโอเค รับมาเดี๋ยวปรุงให้ นั่นแหละเออเริ่มเป็นงานเป็นการขึ้นมานิดหน่อยครับผม เดี๋ยวดูที่เขาจะเสิร์ฟให้เราหรือเปล่า เสร็จสิ้น ไปยืนจ้องเลย <laughs> บริกร บริกรเรายืนจ้องเลยกดดันเลยสั่งสั่งแค่นี้เองเหรอสั่งแค่นี้เหรอสั่งอีกสั่งอีก สั่งแค่นี้มันจะไปพอค่าแรงผมได้ยังไงครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มครับผมสั่งเพิ่ม อาหาร โอ้โหรางวัลสะสมไหนดูซิได้อะไร ปลดล็อกไหนดูปลดล็อกอะไรมาบ้างอืมอืมอืมเอาว่ะ เอาเป็น อาหารไทยแล้วกันนะแกงแดง กับเอ่อ อันนี้นิดหน่อยไปสำหรับเด็ก เอาอาหารอเมริกันเอ้ยไม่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  <laughs> มัวแต่อัพ อืม เออเออเอ้ยเอ้ยตัวผมติด เอ้ยอนาล็อกไปทำงาน สับ เอ้ยอนาล็อกไปทำงาน คุณผู้ชมเอามาแล้วมาแล้ว ทำงานดีมากทำงานดีมาก นายทำดีมากไปดูแลโต๊ะ วี ไอ พี สิอ๋อเก็บเงินโอเค เขาไม่เก็บเงินให้เราด้วยงานเข้าแล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โหทิ้งเงินไว้ให้เป็นเป็นกองเป็นกอง เป็นกอง เรียกร้องคืออะไร อืม ได้พิซซ่า เอาว่ะเก็บเก็บโอ้โหลูกค้า วี พี ทิ้งไว้ให้เต็มไปหมดรวมกันทำไมเหมือนไม่ได้เงินเพิ่มมาเลยวะ อ๋อเราไปจ้างเรามาจ้างบริกรเรามาโอ้โหลืมไปลืมไป ไอ้สองคนนั้นจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวจะรีเกมละมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยดูแล้วมันขัดตา
Two thousand years later.
โอเคผมในที่สุดแล้วก็ดำเนินการกันจนเสร็จแล้วนะครับนี่นะผม ร้านสไตล์ประเทศไทยมันต้องอย่างนี้นะผมเปิดโล่งว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับนี่มันต้องเปิดโล่งแบบนี้อากาศจะได้ถ่ายเทนะผมควันจาก พริกเวลาผัดกะเพรามันจะได้ไม่เข้าหน้าลูกค้านะผม ลูกค้าจะได้แบบสดชื่นรับอากาศได้จากรอบด้านนะผมต้องแบบนี้นะถึงจะถูก ไปดูดิ เลเวลห้าปลดล็อกแล้วบ้างเนี่ยขอดูหน่อย อ่ะ เอิ่ม ไม่มีเลยเหรอ เอิ่ม แล้ว ไม่มีอะไรปลดล็อก ส่วนกำแพงนี่ <laughs> สีมันอาจจะแปลกๆผม ผมหาอันที่มันเหมือนกันไม่เจอผมอาจจะค่อนข้างนูบไปหน่อย แล้วครัวตรงนี้ทำให้เราเดินได้ง่ายขึ้นนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดการแสดงณบัดนี้ เหลือเงินอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทให้ตายเถอะ เอิ่ม ร้านอาหาร เปิดแล้วจ้า เชิญมาตายกันได้ เอา เอา เอามั่วแล้ว ทั้งเด็กเสิร์ฟทั้งอะไรมั่วหมดแล้ว โอ้ย รวย ไม่รวยวันนี้จะไปรวยไปไหน ของใคร ใครสั่งเบอร์เกอร์ ใครสั่งเบอร์เกอร์ครับ โอเค ตัวนี้สั่งเบอร์เกอร์ หรือเปล่าไม่รู้ หรือว่ามันกดวางได้หมดวะ เชฟมันไหม้แล้ว ดูหน่อย ดูหน่อย โอเค เราอาจจะต้อง ผมคิดว่า มันมีพนักงานเก็บเงินไหม เอิ่ม ผู้จัดการยังไม่ปลดล็อก เอิ่ม มันคืออะไร อ๋อ เป็นเพิ่มเพื่อนมาเอาผู้เป็นผู้จัดการ ไม่เอาอะผมปิดไป ปิดยังไงอะ ชม ผมปิดไม่เป็น อ๋อ ได้ละ เอามั่วเลย เอามั่วเลย เดิน ต่อ ปรุง เอาสับผัดไทย <laughs> สับผัดไทยไปด้วยเลยเอา อุ้ย ตัวนี้ ตัวนี้มาตั้งนานแล้ว เพิ่งได้กิน โอ้โห ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทอง เยี่ยม รู้สึกสดชื่น อาหารไหม้ ขยันไหม้จริงๆ คุณครับผม เชิญ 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 เชิญนั่งแล้วผม เชิญนั่งแล้วครับ อะไรมันจะขายดิบขายดีขนาดนั้น ของสะสมวันที่เจ็ด อะไรเอ่ย อืม ปลดล็อก ปลดล็อก อืม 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 เอิ่ม เอาเป็นหัวหอมแล้วกัน เฮ้ย ได้เค้กว่ะ คุณผู้ชม จัดไป ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ โอเคผมสำหรับ เอ่อ ร้านอาหาร Eat to Die ของเราก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเอาไว้ก่อนเท่านี้ก่อนนะผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะกลายเป็นภัตตาคารแบบเพื่อนบ้านได้หรือเปล่าขอไปดูหน่อย ขอไปดูหน่อย ขอไปดูหน่อย ตรงนี้มันอะไรกัน ว้าว ผู้ชมดูดิครับ ว้าว อันนี้เขาเล่นกี่คนเนี่ย โอ้มีเชฟ มี อันนี้หลังร้าน อันนี้หลังร้าน อู้ ไหนเจ้าของร้าน เราเป็นได้ขนาดนี้เราก็น่าจะพอใจแล้วนะผมว่า มันมีแบบอลังการงานสร้างกว่านี้ไหมแถวเนี้ย ขอดูหน่อย ขอวิ่งดูหน่อย เอิ่ม มันมี teleport ไปดูเพื่อนอยู่ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่นี่มัน add friend อืม ไหนดูดิละแวกนี้ เหมือนละแวกนี้จะไม่มีใครอะสู้ขาใหญ่ร้านนี้ได้นะครับ สามจุดหนึ่ง ดาว มีที่จอดรถพร้อม อันนี้เอ่ม สภาพ <laughs> โรงอาหาร โรงอาหารของผม ละแวกนี้มีมีแค่เราสองเองเหรอเพื่อน ไม่มีใครเลยเหรอ ดูเหมือนคนอื่นจะออกกันหมดแล้วนะ ไม่มีใครเลยละแวกนี้ มีแค่เราสอง มีตรงนั้นอีกหลังนึง ไม่ขอไปดูหน่อย อะชึบ อะจึบ อะจึบ โอ้โห ร้านนี้เขาก็ไม่ธรรมดานี่ เป็นแน่นแบบแน่นเลย แน่นเอียดเลยนี่นี่นี่ เจ้าของร้านอยู่นี่ครับผม เจ้าของร้าน เจ้าของร้านกำลัง เจ้าของร้านกำลังง่วนอยู่เลยครับ เจ้าของร้านกำลังง่วนอยู่นี่ <laughs> ไม่สนใจเล่นอาหารเลย คนที่ไม่เคารพอาหารไม่สมควรจะทำอาหาร เหยียบเลย เหยียบเลย ไม่สนใจ เหยียบเลย ไปดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ